สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้นะคะบีมกำลังจะเดินทางไปทำงานนะคะ เดี๋ยวบีมจะให้ดูภาพบรรยากาศการเดินทางของบีมนะคะ นี่เลยเส้นทางที่บีมเดินไปนะคะ เออไม่ใช่เดินไปสิ ขับรถนั่งรถไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูหมอก เนี่ยทุกคนเห็นเห็นตรงนั้นไหมนั่นคือหมอกเอาต้นไม้บังเฉย เอาใหม่ มันจะมีวิวให้ทุกคนเห็นไหมเนาะอ่ะดูท้องฟ้าดีกว่าค่ะทุกคนสวยมากเลย แล้วก็มันก็มีหมอกนะคะ ที่จริงอ่ะมันจะมืดครึ้มกว่านี้นะคะ แต่ว่า โทรศัพท์มันปรับแสงให้อีกสักหนึ่งถึงสองระดับนะคะ มันก็เลยแบบ สว่าง นะคะ แล้วตอนนี้เด้ วันนี้บีมใช้เออ บีมแต่งหน้านะคะ แล้วก็ใช้ฟิลเตอร์ด้วย <laughs> ใช้ฟิลเตอร์ทุกวันเลยค่ะทุกคน <laughs> จะได้แบบสวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ตืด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 ข้างทางสองข้างทางก็จะเป็น เอ่อฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนานะคะ ที่นา เขาไปได้เขาก็ไปทำงานกันเช้าเลยนะคะ ท้องฟ้าสวยมากเลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวนี่นี่ทุ่งนานะคะ มีพี่น้องควายด้วย ที่นี่ยัง ที่นี่มีควายมีวัวเยอะอยู่นะคะ ทุกคนถ้าแบบใครมีโอกาสนะ ใครอยากจะมาเที่ยวนะ อ่า วิ่งหนาวมากเลยอะ นี่เลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราเข้าไป ใน กลุ่มหมอกแล้วนะคะ ท้องฟ้าก็จะไม่แบบไม่ไม่ใช่เหมือนเมื่อกี้แล้วนะ ข้างบนเราก็คือหมอกหมดเลยนะคะ เช้านี้อยู่ที่ โอ้โห วันนี้สิบห้าองศาถือว่าไม่หนาวนะคะ วันสองวันก่อนอยู่ที่เก้าองศานะคะเพื่อนๆ อันนี้คือหมอกนะทุกคน นี่ เฮ้ยใครชอบอากาศหนาวเนี่ย อยากให้มา อยากให้มามากๆ ที่นี่นะคะนี่คือ สวนกระเทียมนะคะ กว้างสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ที่นี่เวียงแหงจะเด่นในเรื่องของกระเทียมนะคะ กระเทียมของที่นี่เป็นสินค้าโอท็อปแล้วก็ส่งออกนอกด้วย กระเทียมที่นี่เป็นกระเทียมที่มีเอกลักษณ์แล้วก็ เป็นสินค้าที่ คนที่นี่ ทำรายได้ให้กับคนที่นี่นะคะ